คดีของนายช่างซ่อมบำรุงที่เอาปืนไปจ่อยิง ศีรษะของผู้ช่วยหัวหน้าคนสนิทภรรยา เก้า นัดรัวๆ
ครับ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลนะคะ ให้คุณผู้ชมดูนี่คือเหตุการณ์ตอนนั้นโอ้โหสลดจริงๆนายสมชาติเนี่ยอายุ สี่สิบห้า ปีเขาเป็นนายช่างซ่อมบำรุงประจำโรงงานผลิตยางแล้วก็เอาปืนไปจ่อยิงศีรษะของนายพิทักษ์ทวีทรัพย์
ครับ ครับ
เป็นผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายผลิตโรงงานเดียวกันละค่ะเป็นคนสนิทของภรรยาเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
เออ ครับ
ตำรวจคุมตัวนายสมชาติผู้ก่อเหตุได้ที่ห้องเช่าของภรรยาแล้วก็สอบปากคำเขาบอกว่าตัวเองรู้ว่านายพิทักษ์เนี่ยเคยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับภรรยาตัวเองที่ทำงานอยู่ในโรงงานเดียวกันตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วเขาบอกเขามีหลักฐานเป็นแชทไลน์เคยเตือนขอร้องก็แล้วแต่นายพิทักษ์ยังแอบมาคบหากับภรรยาเขาลับๆแล้วเขาเห็นว่าผู้ตายเนี่ยมีการโอนเงินให้กับภรรยาตัวเองด้วยด้วยความแค้นใจเลยลงมือก่อเหตุ
ครับ
นักข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านผู้ก่อเหตุแต่ว่าไม่เจอใครนะคะได้ไปคุยกับคุณตาบัวคำคุณตาเนี่ยอายุ เก้าสิบ แล้วเป็นเพื่อนบ้านคุณตาบอกกับนักข่าวเราว่าไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะ
โอ้ แต่ดีอะถ้าอยู่อยู่ด้วยกันนี่รู้เลยนะ ว่าไอ้คนนี้ดีแน่นอนคนดีขนาดนี้
คนก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นคนดีมาก
โอ้แต่ดีอะถ้าอยู่อยู่ด้วยกันนี่รู้เลยนะ ว่าไอ้คนนี้ดีแน่นอน คนดีขนาดนี้ มายิงคนนี่เหลือเชื่อ ก็มายิงไปแล้วไม่รู้จะทำไงเนาะ
เพื่อนบ้านยืนยันเลยค่ะบอกว่าเขาเป็นคนดีขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยวันนี้คุณเออนุศักดิ์ภูมิเทพผู้สื่อข่าวสำนักข่าววันนิวส์ลงพื้นที่ไปเลยนะคะสภ.หนองใหญ่จังหวัดชลบุรีบรรยากาศเนี่ยคุณเอไปถึงบอกว่ามีทั้งเพื่อนมีทั้งญาติไปเยี่ยมนายสมชาติหลายคนเลยเนี่ยค่ะแล้วก็ภรรยากับลูกชายเนี่ยมีจังหวะหนึ่งที่เข้าไปเยี่ยมแล้วก็
ครับ ครับ
เข้ากอดเลยเนี่ยค่ะ
โอ้
เข้าไปกอดนายสมชาติที่หน้าห้องขังแล้วเดินออกมาร้องไห้น้ำตาไหลนองหน้า
ครับ
เพื่อนเข้ามากอดภรรยาผู้ก่อเหตุอีกครั้งปลอบกันนะคะ
ครับ
ทางญาติบอกว่านายสมชาติเนี่ยเขากำลังใจดีอยู่แล้วก็ฝากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยคุณเอไปคุยกับเพื่อนสนิทของภรรยาผู้ก่อเหตุนะคะเขาบอกทั้งคู่เนี่ยคบหากันมานานนะตอนแรกฝ่ายชายเนี่ยจีบฝ่ายหญิงตั้งแต่ผู้หญิงอายุแค่สิบห้าตอนนั้นผู้ชายอายุยี่สิบตอนนี้ผู้หญิงสี่สิบแล้วผู้ชายสี่สิบห้าเอาง่ายๆคือรักกันมา ยี่สิบห้า ปีแล้วอะค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมาไม่เคยทะเลาะกันเลยด้วยซ้ำ
ครับ
เชื่อค่ะเพื่อนเพื่อนตาม
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอยากให้มาเห็นว่าเขารักกันมากแค่ไหนอาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ ของผู้ชายคนนึงที่โอ้เห็นเห็นแฟนนู่นนี่นั่น แต่มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ประเด็นที่จะไปลงข่าวสามรักสามเศร้าฆ่ากันนู่นนี่นั่นอ่ะตอนดูข่าวกันยังรับไม่ได้เลย
เนี่ยค่ะยืนยันเลยนะคะว่าไม่ใช่ปมสังหารเรื่องของรักสามเศร้าแต่อย่างใด ภรรยาผู้ก่อเหตุยืนยันด้วยนะคะบอกว่ายังไงก็จะรอจนกว่า ทางสามีเนี่ย
ครับ
จะออกมาจากเรือนจำนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาให้ดูบรรยากาศล่าสุดหน่อยค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นจังหวะที่ตำรวจเขาคุมตัวนายสมชาติผู้ก่อเหตุออกจากห้องขัง
แสดงว่าวันนั้นนี่มันเกินเกินที่จะแบบอดทนแล้วใช่ไหมครับ
แล้วจะไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชลบุรีนักข่าวของเราพยายามถามหลายข้อเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
แสดงว่าพี่ยืนยันว่าเป็นเรื่องชู้สาวใช่ไหมครับถ้าจริงพี่ช่วยพยักหน้านิดนึง
ยื่นไมค์ขอสัมภาษณ์หลายข้อแต่ว่า แกไม่ตอบเลยอะค่ะ
ครับ
ไม่มีคำพูดหลุดออกมาแม้แต่คำเดียวแล้วก็เท่าที่สังเกตเห็นไหมคะ
ใช่ไหมครับเขามาก่อน ของเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ วันนั้นนี่มันเกินเกินที่จะแบบอดทนแล้วใช่ไหมครับ
ไม่พยักหน้าไม่ส่ายหน้าอะไรเลยค่ะ
เพราะว่าครอบครัวเขาเองก็มียังมีลูกเล็กอยู่ แสดงว่าวันนั้นนี่มันเกินเกินที่จะแบบอดทนแล้วใช่ไหมครับพี่ ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ แสดงว่าพี่ยืนยันว่าเป็นเรื่องชู้สาวใช่ไหมครับถ้าจริงพี่ช่วยพยักหน้านิดหนึ่งก็ได้ ใช่ไหมครับเขามากอแก่กับทางฝั่งของคนของเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
พอเดินไปปั๊บไปขึ้นรถส่งตัวผู้ต้องหานี่ภรรยานะคะคุณผู้ชม
ครับ
เกาะข้างรถเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างทั้งหมดที่นำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถเนี่ยภรรยาคอยให้กำลังใจแต่ไม่ยอมหันมาให้สัมภาษณ์นักข่าวอะไรเลยค่ะ
เฮีย สู้นะ รอเฮียอยู่นะรู้ป่าวเข้มแข็งนะคะ เขา อยากบอกห้าโมง
เธอยืนยันนะคะว่านานแค่ไหนก็จะรอจนกว่าสามีจะออกจากเรือนจำอืม
ครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้